สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ราคา gold spot ก็ยัง sideway ในกรอบประมาณ 2015 ถึง 2045 นะครับยังคงไม่เลือกทางแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่เฟดหลายคนจะออกมาหนุนให้เฟดเนี่ยยังคงดอกเบี้ยนะครับจนกว่าที่เงินเฟ้อจะลงมาใกล้ๆ 2% นะครับแต่ว่าทองคำก็ยังได้แรงหนุนจากดอลลาร์ที่ยังคงอ่อนค่านะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทออสสิริสจำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนของออสสิริสในระยะสั้นกันว่าทิศทางทองคำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและเราวางแผนการลงทุนอย่างไรกันดีเดี๋ยวคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ทองคำยังพลิกไปพลิกมาเลยนะครับเมื่อคืนนี้แม้ว่าผู้ว่าการเฟดจะไม่เห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ยแต่ก็กดราคาทองไม่ลงนะครับมองยังไงต่อดีครับ
ภาพรวมนะครับผมมองว่าช่วงนี้นะครับจะมีในเรื่องของคอมเมนต์จากคณะกรรมการเฟดหลายๆท่านนะครับ
อืม
มันก็จะมีฝั่งที่อาจจะ เห็นด้วยหรืออาจจะไม่เห็นด้วยแต่โทนใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วแต่ละคนมองว่าจำเป็นจะต้องดูในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับตรงเนี้ยค่อนข้างจะเป็นปัจจัยที่จะต้องเอามา support อย่างชัดเจนว่าตัวเงินเฟ้อมันลดเข้าใกล้
อืม
2%มากน้อยแค่ไหนตรงนี้จะเป็นปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่อราคาทองในระยะนี้
อือฮึ
นะครับซึ่งโทนมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละครับก็จะอาจจะต้องรอข้อมูลต่ออีกนิดนะเงินเฟ้ออาจจะต้องแบบ
ครับ
มีข้อมูลที่แน่นอนข้อมูลแรงงาน confirm ว่า ภาพรวมตลาดแรงงานเนี่ยคงแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะตรงนี้เองครับมันก็ทำให้ภาพรวมราคาทองนะครับก็ยังคงได้รับ
อืม
factor ปัจจัยลบจากปัจจัยดังกล่าวอยู่นะครับผมนะช่วงนี้ทั้งสัปดาห์ครับมีกรรมการเฟด <laughs> ตลอดทั้งสัปดาห์ฉะนั้นผมมองว่านะครับราคาทองยังอาจจะขึ้นได้
อืมอืม
ไม่เยอะมากเท่าที่ควรนะครับก็อาจจะติดตรงแนวต้านประมาณ
อืม
2,045 เหรียญนะครับ
อือฮึอือฮึ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าตลาดมันตอบรับขึ้นคือเมื่อคืนน่ะเข้าใจเนาะว่าสี่คนออกมาก็ไม่เห็นด้วยกับรีบลดดอกเบี้ยทั้งหมดเลยอะเนาะแต่ว่าก็ยังงงว่าเอ๊ะราคาทองคำก็ไม่ร่วงลงไปอะไรยังยืนได้อยู่แสดงว่าตลาดต้องมีเห็นอะไรบางอย่างอะไรอย่างงี้ถูกเปล่าครับ
ใช่ ใช่ครับ อาใช่ครับแน่นอนครับว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแม้ว่าเฟดนะครับอาจจะไม่รีบเร่งลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
แต่ท้ายที่สุดนะครับก็ยังคงมองว่าปีนี้น่าจะมีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม
อย่างเร็วเนี่ยอาจจะเห็นเดือนพฤษภาคมนะครับเมื่อ Final มันบอกว่าอ๋อยังไงก็ลดอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นนะครับก็คาดการณ์หรือ predict กว้างๆก็ยังคงมองว่า โอกาสทองที่จะ ไปต่อเนี่ยมีค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงอยู่
ยังมีอยู่
อีกทั้งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงความต้องการนะครับทองคำในช่วงตรุษจีนด้วย
อืม อ๋อ ครับครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นแรงหนุนและอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตะวันออกกลางเองนะครับก็ยังไม่สะท้อนความสงบที่ชัดเจนตรงนี้ก็ยังเป็นแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่
อืม
นะครับก็จะมีปัจจัยหลักๆอยู่หลายๆตัวประมาณนี้
อืม
ทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว bond yield ของอเมริกาเนี่ยแหละครับนะฮะ
อืม
ที่มันอาจจะแบบเป็นแรงหนุนให้ราคาทองเนี่ยยังปรับร่วงลงไปได้ไม่เยอะนะครับช่วงนี้ก็
อือฮึ
ปัจจัยที่จะต้องติดตามก็ยังคงเป็นปัจจัยเรื่องเดิมๆที่เราจะต้องติดตามกันต่อนั่นคือในเรื่องของตัวเลขแรงงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่จะมีการประกาศในช่วงวันนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าด้วยนะครับที่จะต้อง
อืม สัปดาห์หน้า อือฮึ
track นะครับ นะฮะในส่วนของตัวเลขแรงงานนะครับวันนี้ก็เช็คดูนะครับผมนะฮะก็
อือฮึ
ยังคงถือว่าผู้ขอรับสวัสดิการนะน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์เนาะตรงนี้ยังคงเป็น
อืม
factor ให้ดอลลาร์แข็งค่าได้ต่อนะครับฉะนั้นอาจจะไปวัดกันดูอีกทีว่านะเป็นไปตามคาดไหมนะครับผมนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอเมริกาเข้าสู่ <laughs> cycle ที่เรียกว่านะครับ
อืม
มีความอ่อนแอทางด้านตลาดแรงงานนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองเนี่ยเป็นปัจจัยบวกนะครับผม
อืม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ยังคงมองว่าในช่วงนี้นะครับทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 2,045 เหรียญถึง 2,015 เหรียญนะครับยังคง sideway อยู่นะครับผมรอเลือกทิศทางนะครับโดย key หลักเนี่ยอาจจะไปรอเลือกเล่นในเรื่องของตัวเลขเงินแรงงานกับเงินเฟ้อมากกว่านะครับที่จะถึงสัปดาห์หน้าครับผม
อือฮึ อือฮึอย่างงี้ลงทุนยังไงดีอะครับขึ้นซื้อลงขึ้นขึ้นขายลงซื้อเล่นกรอบนี้ไปอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ครับช่วงนี้ต้องบอกว่ากรอบทองยังเป็นคง sideway อยู่นะครับผม
อืม
2,045 key หลักถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะพิจารณาขายไปก่อน
ครับ
นะครับผมนะฮะตรงนี้เองนะครับฝั่งซื้อเองเนี่ยนะครับก็จะให้รับกว้างๆก็ 2,030 เหรียญ 2,015 เหรียญนะเป็นโซนน่าเก็บ
อืม
สักรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับผมนะฮะก็จะเป็นกรอบประมาณนี้ในส่วนของเทรนด์ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับภาพรวมนะครับเขายังอยู่ใน
อือฮึ
cycle ขาลงอยู่ครับผมนะฮะมันก็ใน
อืม
time frame ราย4ชั่วโมงนะถือว่านะครับ ถ้าคนที่เล่น sell นะครับยังคงได้เปรียบตลาดอยู่อันนี้ในแง่ของ
อืม
Gold Spot แต่ว่าในส่วนของราคาทองไทยยังคงมองว่าทองไทยเนี่ยนะครับยังคงสามารถย่อซื้อได้นะครับผมเพราะว่าเราเห็นเทรนด์ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าราคาทองไทยเองเนี่ยครับเติบโตมาตลอดเลย
อือฮึ ครับ
นะครับตอนนี้นะครับแม้ว่าราคาทองคำตลาดโลกจะ drop มาหน่อยแต่ว่าราคาทองไทยนะครับก็ขยับทำ high ขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
34,300 กว่าบาท
อืม
นะครับผมนะก็จะแตะ 400 แล้วนะครับผมก็เป็นอิทธิพลในเรื่องของเงินบาทเช่นกันนะครับฉะนั้นเงินไทยนะครับทองไทยเนี่ยก็เติบโตประมาณ
อืม
2.8% หรือเกือบประมาณ 1,000 บาทนะครับมองว่าอันนี้นับตั้งแต่ต้นปีมานะครับก็
อืม ครับ
ถือว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับทองไทยอยู่ฉะนั้น จุดนะครับที่เข้าซื้อทองไทยผมมองว่าถ้าราคาขยับเข้าใกล้ประมาณสักประมาณ 34,000 ต้นๆนะครับก็อาจจะทยอยเก็บสะสมได้ครับผม
อืม
ครับ
แถว34,000 34,100อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ100 100กว่านิดๆนะครับผม
ครับ
4,000ยังไม่เห็นเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ
แล้วมัน take profit จุดไหนครับคุณพีระพงศ์
ลงมาก็ยังมองว่า 2015 เป็นโซนแนวรับนะครับสุดท้ายเนาะ
อืม
นะครับถ้าหลุดจากโซนนี้ไปนะครับก็อาจจะไปเห็นหลุด 2019 19 กว่า
อืม
19 ปลายๆ
ไม่พูดถึงทองไทยอะครับทองไทยถ้าเกิดว่าไปเก็บแถว34,000
ครับ
34,100แล้วไป take profit กันแถวไหนได้ครับ
เขาอาจจะแค่ประมาณ300นะครับ300กว่า
34,300อะไรนั้นใช่ไหม
ใช่ครับยังเป็นกรอบ sideway อยู่เพราะว่าเขายังไม่กลับ ยังต้องมันต้องรอ confirm จากตัวทองคำตลาดโลกด้วยครับผม
อ๋อโอเคได้ครับ
นะครับ ถ้ามันไปได้ทองไทยก็ล้อตามนะครับผม
อ่ะ ได้ครับได้ครับขอบพระคุณครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ ได้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของออสเตรเลียครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับช่วงนี้ทองคำยังคงเคลื่อนไหว sideway นะครับ gold spot นะครับยังเคลื่อนไหว sideway อยู่ถ้าจะให้ไปต่อก็ต้องยืนเหนือ 2015 ได้แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็รอดูนะครับ 2015 หลุดลงไปหรือเปล่าถ้าหลุดลงไปก็ไปรอดูกันแถว 2,000 หรือว่า 1,980 อะไรอย่างนู้นแหละครับก็ลองมาดูว่าปัจจัยหนุนหรือปัจจัยลบจะมีมากกว่ากันนะครับช่วงนี้ก็ต้องไปรอดูสัปดาห์หน้าแล้วนะครับตัวเลข CPI ในสัปดาห์หน้าว่าจะออกมาเป็นอย่างไรต่อนะครับส่วนทองไทยยังคงแข็งแกร่งเรื่อยๆนะครับยกฐานขึ้นมาเรื่อยๆจากเดิม 33,800 33,900 ตอนนี้มา 34,000 แล้วนะครับถ้าลงมาแถวนั้นก็ยังพอกัดฟันซื้อได้นะครับ target ก็ประมาณ 34,350 แถวๆนั้นนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ